สวัสดีค่ะ แล้วเรากันมาต่อกันด้วยวิธีการทาครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็น Clear Spot Solution นะคะ ของมาดามเฮงเหมือนกัน ก็มาดูนะคะ เราจะใช้อยู่แค่ประมาณ เห็นไหมเราก็มาชโลมหน้านะคะ ให้ทั่วบริเวณหน้า ขณะที่หน้าชุ่มน้ำทาเข้าไปให้ทั่วเลยนะคะ ตรงไหนที่เป็นกระเยอะๆนะคะ ตัวนี้เป็นกระนะคะ แล้วก็เอาทาใส่อีกรอบวนๆโอเค พอทิ้งไว้สักประมาณเขาเรียกอะไรนะ30 วินาทีนะคะ รู้สึกว่าหน้าเราแห้งแล้ว 30 วินาทีนะคะ แล้วเราก็ตามด้วย นี่เลยค่ะไฮยาโลรอนนะคะ ก็2ปั๊มหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ประมาณปั๊มหนึ่งไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่าก็ชโลมตามลงไปค่ะชโลมให้ทั่วหน้านะคะชโลมตามลงไปเลย หน้าสดๆเห็นไหมคะชโลมลงไปชโลมลงไปชโลมลงไปนะคะให้ทั่วนะคะจะรู้สึกว่าหน้าตึง จะรู้สึกว่ามันตึง ทาครีมอย่าลืมทาคอนะ บางคนทาครีมไม่ค่อยทาคอ หน้าอะไรนะ หน้าขาว คอดำไม่ไหวนะคะ ก็จะลงให้ทั่วค่ะ จะรู้สึกว่าหน้าตึงๆและแห้ง ถ้าใครมีปัญหาบริเวณรอบดวงตานะคะ หยดมาแล้วก็ตึงอย่างนี้นะคะ ทาลงไปได้ เป็นรอบดวงตา เห็นไหมคะ จะรู้สึกว่าหน้าใสๆและสุดท้ายสุดท้ายก็คือตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะอย่างตามด้วย Drop Aging นะคะ drop ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ จะเป็นน้ำมัน จะรู้สึกว่า เราใช้ไม่เยอะนะคะ2 หยด ลูบบริเวณทั่วใบหน้าเห็นไหมคะให้ทั่วบริเวณใบหน้าค่ะจะรู้สึกว่ามันจะไม่มันอะดูดซึมได้ดีมาก เป็นการรีวิวที่ลำบากมากเพราะว่าไม่มีตัวตั้งกล้อง จะค่อนข้างรีวิวยากแต่ก็อยากทำเห็นไหมคะจะรู้สึกว่าหน้าใสจริงเป๊ะให้ดูกะยังมีกะยังมีแต่ก็ดีขึ้นนะคะ โอเคไปแล้วนะบ๊ายบายเดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ดูใครสนใจตัวไหนหรือว่าเขาเรียกอะไรนะมีคำถามว่าใช้ดีอะไรยังไงก็ลอง add ไลน์มาสอบถามกันได้นะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย